Welcome to Fast English ladies and gentlemen ในที่สุดวินาทีที่เรารอคอยมาเป็นเวลาหลายต่อหลายเดือนก็มาถึงแล้ว Grammar Online นะครับ หลักสูตรที่จะช่วยเราในการที่จะ Master English นะครับ อย่าลืมนะครับ ทุกคนก็บอกว่าตัวเองเรียน Grammar มาแล้ว แต่ Grammar ของคุณเนี่ยมาเจอของดรบุญชัยก็จะรู้ว่าไม่เหมือนกัน เพราะ Grammar ของอาจารย์เป็น Grammar ที่ทำให้อาจารย์ประสบความสำเร็จจนถึงปัจจุบัน ได้ทุน Fulbright ได้ทุน Ford Foundation ได้ทุนโตไกแบงค์ได้ทุน University of Virginia นะฮะเต็มไปหมดเลยท่านผู้ฟังครับนะฮะท่านผู้ชมทุกท่าน ฉะนั้นลองมาดูหน่อยสิครับว่า grammar ของท่านกับ grammar ของผมเนี่ยมันต่างกันไง แต่อาจารย์ไม่ใช่เน้นเรื่องการแข่งขัน อาจารย์ต้องการสอนก็คือภาษาอังกฤษมีแค่ ยี่สิบห้า กฎจบ The twenty-five Golden Rules of English Grammar ไม่ต้องไปเรียนเยอะมากนักนะครับ คนเก่งพูด สามสี่ คำก็จบ ยี่สิบห้า กฎจริงๆ จะไม่ได้พูดเล่นนะฮะ และเมื่อเราเข้าใจ grammar ของดรบูลเนี่ยคุณจะสามารถแต่งประโยคได้โดยฉับพลันนะครับ เวลาพูดภาษาอังกฤษนี่มันจะคล่อง flow ไปหมด ทำไม flow ล่ะ ปกติสมองจะคิดได้แค่เรื่องเดียวเวลาเดียว ถ้าคนที่ grammar ไม่แข็งแรงหรือรู้ grammar แต่ apply ไม่เป็น ก็ไม่สามารถที่จะดึง grammar มาใช้ในการพูดโดยฉับพลันและในการเขียนได้ถูกไหมครับ ผลที่ตามมาคือนะครับ awkward เนี่ยเทอะเทอะทะทะเคอะเขินอย่างเงี้ยไอเดียเสียงหลุดไปหลุดมาเต็มไปหมด เพราะเนี่ยสมองเราเนี่ยพยายามคิดถึงเรื่อง grammar และก็คิดถึงเรื่องไอเดียในทางตรงกันข้าม ถ้ารู้ ยี่สิบห้า กฎของดรบูลเนี่ยและจำได้และใช้เป็นเนี่ยเวลามันจะ ingrained into your brain เข้าไปในสมองคณะสนุกนะครับนะเราก็พูดด้วยความสบายใจ เพราะเราไม่ต้องกังวลเรื่องโครงสร้างประโยคอีกต่อไปแล้วนะฮะแล้วเราก็โฟกัสเลยเขาเรียก focus primarily เนี่ย on idea expressions เนี่ยในการที่จะแสดงไอเดียออกมา ผมไม่ได้พูดเล่นนะ บางคนมีมิจฉาทิฏฐิ โอ้ย grammar เรียนไปทำไม พูดภาษาอังกฤษไม่ได้เขียนภาษาอังกฤษไม่ได้ ใครบอก มาเจอที่ Fast English หน่อยสิครับ นักศึกษาผมประสบความสำเร็จเต็มไปหมดเลย และทุกคนต่างพูดเป็นเสียงเดียวกันว่า grammar ของ Fast English ร้ายที่สุดแล้ว สุดยอดวิทยายุทธนะครับ เพราะคนสอนใช้ประโยชน์จาก grammar ตัวเอง แล้วก็สรุปเป็นองค์รวมนะครับ คำถามก็คือผมถามด้วยว่าเรียนไปเรื่อยๆ ไม่เอานะครูที่เก่งต้องมีจุดเริ่มต้นและจุดจบ อย่ามาบอกว่าเรียนไปเรื่อยๆ ไม่เอาผมไม่เอานะบอกมาเลยมีอะไรบ้างสูตร ยี่สิบห้า สูตรนั่นเองนะครับเราจะมาสัมผัสเกี่ยวกับ ยี่สิบห้า กฎทองคำของดรบูลโดยเฉพาะจุดที่ผมแตกต่างคนอื่นคือ ผมจะเน้นวิธีการใช้นะครับ และที่สำคัญที่สุดว่าหลายต่อหลายคนมักจะบอกเรียนกันมากมาแล้วใครบอกว่าคุณเรียนสิ่งที่ถูกล่ะ อาจจะผิดหรือเปล่า หรือคุณเรียนมาแล้ว คุณใช้เป็นไหม รู้ได้ไง ถ้าเวลาพูดเวลาเขียนเนี่ยต้องคิดเกี่ยวกับ grammar แสดงว่าคุณใช้ไม่เป็นแล้ว ที่ Fast English จะเป็น Automatic System ระบบ auto นะครับ นักเรียนที่ได้ทุนไปเรียนต่อต่างประเทศ หรือได้ทำงานกับบริษัทฝรั่งของเราเนี่ยต่างบรรลุ grammar ของดรบูทั้งสิ้น คุณกำลังจะเรียนกับภาษาอังกฤษกับคนที่รู้จริงใช้จริง และประสบความสำเร็จมาแล้ว เราไม่ใช่สอนเพื่อทำธุรกิจ หรือต้องการเงินทองเปล่านะเราเอาความรู้ทั้งหมดเนี่ยมาเทกระจาดมี ยี่สิบห้า กฎมาพิสูจน์กับบุญชัยสิครับ และที่สำคัญก็คือ grammar สำคัญชะไหนนะครับมันเหมือนหนึ่งเชือกกล้วยที่ร้อยมะลินะฮะเข้าไว้ด้วยกัน มะลิคือศัพท์นั่นเอง แล้วก็จะมีคอร์สศัพท์ต่างหาก vocabulary ออนไลน์มันมีมานานแล้วนะฮะแต่คอร์สที่ยังไม่เคยมีที่ทุกคนคอยก็คือ grammar ออนไลน์อาจารย์ได้ไปปรับนิดนึงเพื่อให้มันสั้นกระชับแล้วก็รวดเร็ว เพราะสมัยนี้พวกเราเวลามันน้อยถูกไหมครับ อยากเรียนให้มันเนื้อเนื้อแล้วก็จบแล้วก็เอาไปทำอย่างอื่นต่อไป สร้างภาพนะครับ grammar ดังเชือกกล้วยเนี่ยมันจะร้อยพวงมะลิเข้าไปด้วยกันเนี่ยเพื่อเป็นพวงมาลัยมะลิก็คือศัพท์ แต่ถ้าศัพท์อย่างเดียวเนี่ยมันก็อะไรครับแห้งๆใช่ไหมครับพวงมะลิเนี่ยพวงมาลัยที่มีแต่มะลิไม่เอาอ่ะก็ต้องมีดอกกุหลาบ ต้องมีจำปีนะหรือจำปาต่างๆ เป็นต้นนะครับ ฉะนั้นก็คือพวก collocation สำนวนภาษา แต่ก็อยู่ในคอร์ส vocab หมด เช่น to make progress in หรือ to make an improvement in นะฮะต่างๆ เป็นต้นนะสรุปประมาณ เจ็ดร้อย ตัวจบ นักศึกษาครับ สิ่งที่ Fast English สอนเนี่ยไม่ได้สอนไปเรื่อยๆ เห็นตำราก็มานั่งสอนไม่ใช่ เราจะเอาความเป็น พี เอช ดี ในการที่จะสกัดกลั่นกรององค์ความรู้อย่างเป็นระบบ พี เอช ดี มันเป็นยังไง ถ้าเรียนจริงนะฮะฉลาดจริงเนี่ยสามารถอธิบายสิ่งที่มันว้าวุ่นวุ่นวายเนี่ยสามสี่คำจบ in a concentric form นะครับ ฉะนั้นมาเรียนภาษาอังกฤษกับดรบูลคุณจะรู้ว่าทำไมจะได้รับการเชิญไปสอนวิชานโยบายต่างประเทศอเมริกา และไอ้ครับนโย ทฤษฎีความสัมพันธ์ระหว่างประเทศที่ University of Virginia เป็น Teaching Assistant แล้วก็ได้รางวัลสูงสุด the Most Excellent Teaching Award เพราะอะไรอ่ะ เพราะเนื่องจากอะไรครับ grammar เราแข็งแกร่งปุ๊บเนี่ยเราไม่ต้องกังวลแล้วว่าเราจะพูดอะไร เราเพียงโฟกัสลงสิ่งที่จะพูด สิ่งที่จะเขียนจบเรียบร้อย the end นะครับ และนักเรียนอเมริกันก็บอกอาจารย์หลายคนตอนนั้นก็ไม่คิดจะเปิด Fast English หรอกเนี่ยแต่นั้นฟังคำชมเขาตลอดเขาบอกว่า you know what, yeah, your English grammar is superior even to even American native speakers หลายคนพูด grammar ของอาจารย์นี่มันเยี่ยมยอดสุดลึกซึ้งและถูกต้องมากกว่าคนอเมริกันซะอีก พูดเยอะจนจะเริ่มสังเกตเฮ้ยหรือว่านี่คือจุดแข็งเราเปล่า นั่นแหละจึงเป็นจุดประกายแวววับทำให้อาจารย์เจริญก้าวหน้าทุกวันนี้ด้วย English Grammar โอเคนะครับ สรุปชัดแล้วนะหนึ่งเนี่ยจะบอกใครบอกว่า grammar ไม่สำคัญเนี่ยผิด เพราะฝรั่งเขาจะ judge evaluate เนี่ยภาษาอังกฤษคุณจาก grammar นั่นเองที่คุณใช้ในการร้อยคำเข้าไปด้วยกัน ถ้า grammar คุณผิดหรือถูกเขาไม่ฟังเขารำคาญ เหมือนคนใส่เสื้อผ้าขาดขาดกระลุ่งกระริ่ง หรือใส่ใส่ผ้าที่เหมือนกับผ้าเช็ดเท้าเนี่ยเขาไม่อยากเสวนาด้วย ฟังดีๆนะครับ ลองไปถามฝรั่งเลยทุกคนพูดเสียงเดียวกันหมดนะครับผู้ที่มีการศึกษา well educated ผู้ที่เป็น professional หรือมีหรือ academic ทุกคนต่างสามารถเขาเรียก แก้ปัญหาเรื่อง grammar ได้หมดแล้วนะครับผิด grammar คือโง่นั่นเองแม้แต่คนอเมริกันยังดูด้วยกัน แล้วเราต่างด้าวเนี่ยเขาไม่เขาไม่ trust คุณหรอกครับ ว่าคุณจะให้ทุนคุณหรือคุณจะรับคุณมาทำงานเขาคุณพูดสเปะสปะ นั่นหมายความว่าใครที่เคยสอนว่าพอพูดได้ก็แล้วกันเนี่ยพอสื่อความคนนั้นผิด คนนั้นกำลังให้ยาพิษเข้าไปในร่างกายของคุณ คนนั้นไม่รู้ภาษาอังกฤษและอวดดีและภาษาอังกฤษเขามี grammar Why in Rome do as the Romans do อยู่ในกรุงโรมก็ต้องทำตามชาวโรมันถูกไหมครับนะฮะอยู่เรียนภาษาอังกฤษพูดภาษาอังกฤษเขียนภาษาอังกฤษก็ต้องมี grammar ซึ่งเป็นอะไรครับเสาหลักเลยนะหลังจากกลั่นกรองแล้วก็มีเนื้อหาใหม่เนี่ยขึ้นมาประมาณสอง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ สามสิบเปอร์เซ็นต์ประมาณนั้นเนี่ยของเก่าไหนดีแล้วเราก็จะไม่เปลี่ยน แต่ของใหม่เนี่ย เอาของเก่าเนี่ยมาเขาเรียกล่อนตะแกรงแล้วก็ปรับให้มันกระชับขึ้น ให้มันเร็วขึ้น ฉะนั้นรีบมาลงทะเบียนโดยด่วนเลยนะครับเนี่ย Grammar ออนไลน์นะครับแล้วคุณก็จะรู้ว่าอะไรครับภาษาอังกฤษมันง่ายมาก It's a piece of cake เนี่ยเด็กที่เก่งที่สุดของเราคือเด็กพวกวิศวะนะฮะเขาบอกว่าเรียน grammar ของอาจารย์นี่มันท่องเหมือนสูตรคูณสูตรง่ายๆ ธรรมดานี่เอง ปัญหาคือว่าสูตรนั้นคืออะไร และจะเอาสูตรไปใช้อย่างไร คำตอบต่อคำถามสองคำถามนี้ พบกันได้ที่ Grammar ออนไลน์ที่ Fast English นะครับหวังว่าทุกคนรีบเลยโดยด่วนนะครับลงทะเบียนแล้วก็รีบเรียนเลยจะได้เก่งกาจเราเอาครับ intellectual asset มาใส่ไว้ในสมองเรา จะได้เราร่ำรวยเจริญก้าวหน้าและทำสิ่งที่มีประโยชน์ต่อไป และมันเป็น lifetime investment เรียนอาจารย์เนี่ยเชื่ออาจารย์มันเป็นการลงทุนที่คุ้มใช้ได้ชั่วชีวิตนะครับ สวัสดีครับ รีบมาลงโดยด่วนนะที่ ดับเบิลยู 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 ดอท fast english online dot com Bye.